ที่วัดโพสพผลเจริญ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยนายวิรัตน์แดงกลาง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เขต สาม ดอกเตอร์เกียรติศักดิ์ ส่องแสง คณะทำงานและที่ปรึกษา พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกอบจ.ปทุมธานี ครอบครัวคนรักปทุม กลุ่มรวยเพิ่มพูนหรรษา คณะกรรมการสิทธิพยากร คณะกรรมการซอยพระสิทธิ์ คณะกรรมการชุมชนซอย สามสิบเก้า ร้านซาลาเปา กินจริงกินจัง และประชาชนในพื้นที่ ภายในงานมีประชาชนร่วมกันตั้งโรงทานกว่า แปดสิบ โรงทาน เพื่อแจกจ่ายอาหารคาวหวาน และเครื่องดื่ม ให้แก่ประชาชนที่เดินทางเข้ามาร่วมทำบุญทอดกฐิน ให้ได้รับประทานกันฟรีตลอดทั้งวัน ต่อจากนั้นผู้เข้าร่วมงานกฐินสามัคคีได้นำกองกฐินเดินเวียนรอบโบสถ์จำนวนสามรอบ หลังจากนั้นได้นำกองกฐินสามัคคีเข้าไปในศาลาการประเรียนเพื่อทำพิธีสงฆ์ หลังเสร็จพิธีสงฆ์ประชาชนได้นำกองกฐินถวายแก่พระสงฆ์เพื่อสมทบทุนในการสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญสร้างพระมหาธาตุเจดีย์สามารถไปได้ที่วัดโพสพผลเจริญ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี หรือร่วมทำบุญผ่านทางช่องทางการโอนปัจจัยเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี สาม ห้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด หก ชื่อบัญชีวัดโพสพผลเจริญ